สวัสดีสาธุชนและกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำสอนพาพ้นทุกข์ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับฟังและรับชม หากเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ ขอความเมตตากดไลค์ กดติดตามช่องคำสอนพาพ้นทุกข์ เพื่อรับฟังธรรมะคำสอนในพระพุทธศาสนา ที่จะช่วยเตือนสติ และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวันของทุกท่าน
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ณ ห้วงเวลานี้ ขอให้ดวงจิตของท่านค่อยๆ วางภาระทางโลกทั้งหมดลง ให้เหลือเพียงความรู้ตัวอยู่กับลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ท่ามกลางความเงียบสงัดของราตรียามนี้ ให้ถือเป็นเวลาอันประเสริฐที่เราจะได้นำพาจิตวิญญาณดวงนี้ เข้ามาซุกตัวอยู่ภายใต้ร่มเงาแห่งพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การฟังธรรมนั้นจัดเป็นมงคลชีวิต และเป็นบุญสำเร็จอันเกิดจากการฟัง หรือที่เรียกว่า ธรรมัสสวนะมัย เป็นวิถีทางเดียวที่จะชำระล้างตะกอนในใจที่ขุ่นมัวให้ใสสะอาดขึ้นได้ ท่านทั้งหลาย ชีวิตที่เราดำรงอยู่นี้ไม่ต่างอะไรกับการเดินทางไกลในสังสารวัฏ การเวียนว่ายตายเกิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด หากเรามองย้อนกลับไปในอดีต ตั้งแต่วันแรกที่เราจำได้จนถึงวินาทีปัจจุบันนี้ มีกี่ครั้งที่เราพลั้งเผลอ มีกี่ครั้งที่เรากระทำไปด้วยความไม่รู้ ด้วยความโลภ ด้วยความโกรธ หรือด้วยความหลง กายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมที่เราได้เคยกระทำลงไป ไม่ว่าจะตั้งใจก็ดี หรือไม่ได้ตั้งใจก็ดี เปรียบเสมือนฝุ่นผงและคราบไคลที่เกาะกินใจเราทีละน้อย คำว่าบาปในทางพุทธศาสนา แท้จริงแล้วไม่ใช่ปีศาจสีดำน่ากลัวจากภายนอก แต่มันคือสภาวะที่จิตเศร้าหมอง เร่าร้อน และความขุ่นมัวที่เกิดจากการกระทำที่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น มีคำกล่าวที่ท่านคงเคยได้ยินเสมอว่า กัมมุนา วัตตติ โลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สิ่งนี้คือกฎแห่งธรรมชาติที่มีมูลความจริงที่สุด ยุติธรรมที่สุด และไม่อาจหลีกหนีได้ ไม่ว่าจะรวยหรือจน จะเป็นเทวดาหรือมนุษย์ หากท่านเคยรู้สึกว่า ทำไมชีวิตถึงติดขัด ทำไมถึงมีความทุกข์ถาโถมเข้ามาไม่ขาดสาย นั่นไม่ใช่ฟ้ากลั่นแกล้งหรือโชคชะตาเล่นตลก แต่เป็นผลสะท้อนจากเหตุที่เราเคยทำมาทั้งสิ้น อาจจะเป็นกรรมในชาตินี้ หรือกรรมจากชาติภพที่เราจำไม่ได้แล้วก็ตาม แต่การที่ท่านกำลังได้ฟังธรรมอยู่ในขณะนี้ คือนิมิตหมายอันประเสริฐที่สุดว่า บุญเก่าของท่านยังมีอยู่ และบุญใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น จงทำความเข้าใจเสียใหม่ว่า การไถ่บาปในพุทธศาสนา ไม่ใช่การล้างทิ้งเหมือนซักผ้าแล้วคราบหายไปทั้งหมด แต่การไถ่บาปที่แท้จริง คือการสร้างความดีให้เหนือกว่า เปรียบเหมือนเกลือในแก้วน้ำ หากเรามีเกลืออยู่หนึ่งช้อน ซึ่งเปรียบเสมือนบาปกรรม ใส่ลงในน้ำแก้วเล็ก น้ำนั้นย่อมเค็มจัดจนดื่มไม่ได้ แต่หากเราหมั่นเติมน้ำจืดลงไป ซึ่งเปรียบเสมือนบุญกุศลจากการฟังธรรม การให้ทาน การรักษาศีล และการภาวนา เติมน้ำลงไปเรื่อยๆ จากแก้วเป็นโอ่ง จากโอ่งเป็นแม่น้ำ แม้เกลือช้อนนั้นจะยังคงอยู่ แต่รสเค็มจะจางหายไปจนไม่มีผลกระทบต่อรสชาติของน้ำอีก ฉะนั้น ณ ขณะจิตนี้ที่ท่านกำลังฟังธรรม คือการที่ท่านกำลังเปิดก๊อกน้ำแห่งพระธรรม ให้ไหลรินลงสู่จิตใจ เจือจางความทุกข์ระทมให้เบาบางลง
ขอให้ท่านตั้งจิตพิจารณาตามความเป็นจริงของสัจธรรมสามประการ หรือไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ร่างกายที่เราหวงแหนนี้มันก็ไม่เที่ยง ความรู้สึกสุขหรือทุกข์ที่เข้ามา มันก็เป็นความทนได้ยาก และสุดท้ายทุกสรรพสิ่งไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เราเป็นเพียงธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ มาประชุมรวมกันชั่วคราว การยึดมั่นถือมั่นว่า นี่ตัวกู ของกู นี่เอง คือต้นตอของบาปและการเบียดเบียน เพราะรักตัวเองมากไปจึงทำร้ายคนอื่น เพราะอยากได้ของคนอื่นจึงยอมทำผิดศีล หากคืนนี้ท่านฟังธรรมแล้วเกิดปัญญา เห็นความจริงว่าทุกอย่างย่อมเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป จิตของท่านจะคลายความยึดติด เมื่อคลายความยึดติด ความโลภ ความโกรธ ความหลงก็จะเบาบางลง นี่คือการชำระล้างจิตใจที่สูงสุด บาปกรรมใดๆที่เคยทำมา ข้าพเจ้าขอใช้เวลานี้ น้อมจิตระลึกถึงและยอมรับด้วยความจริงใจ การยอมรับผิดคือจุดเริ่มต้นของอริยบุคคล ผู้ใดเห็นโทษโดยความเป็นโทษ แล้วกระทำคืนตามธรรม ถึงความสำรวมระวังต่อไป ข้อนั้นเป็นความเจริญในอริยวินัย เมื่อท่านสำนึกแล้ว ขอจงอย่าจมปลักอยู่กับความผิดพลาดในอดีตจนจิตห่อเหี่ยว เพราะจิตที่เศร้าหมองย่อมนำไปสู่อบายภูมิ ขอให้ใช้อดีตเป็นบทเรียนสอนใจ แล้วดึงจิตกลับมาที่ปัจจุบัน วินาทีนี้ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ ท่านกำลังสั่งสมปัญญาบารมี จงฟังเถิด ในขณะที่เสียงธรรมะนี้ดังก้องอยู่ในโสตประสาทของท่าน ขอให้กระแสเสียงนี้กลายเป็นกระแสคลื่นแห่งความเมตตา ความเย็นสว่างไสว จิตของท่านในขณะนี้กำลังผ่องใส เปรียบเสมือนดวงแก้วมณีที่กำลังถูกขัดเงา กระแสแห่งกุศลที่เกิดขึ้นณเดี๋ยวนี้ รุนแรงและสว่างไสวมากพอที่จะสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งสามโลกธาตุ ขอให้ท่านกำหนดจิตให้เป็นสมาธิ รวบรวมพลังบุญกุศลจากการฟังธรรม การพิจารณาไตรลักษณ์ และการตั้งใจสำรวมศีลในขณะนี้ไว้ที่กลางอก กลั่นให้เป็นดวงสว่างสีขาวนวลตา แล้วค่อยๆแผ่ขยายออกไปไม่มีประมาณ และกล่าวคำอธิษฐานจิตนี้เพื่อส่งต่อบุญกุศลและขออโหสิกรรม ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานด้วยอำนาจแห่งพระพุทธธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ด้วยบารมีแห่งการตั้งใจฟังธรรมเพื่อขัดเกลากิเลสในค่ำคืนนี้ ขออัญเชิญพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม แสงสว่างแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญเพียรทางจิตมาดีแล้วนี้ จงเป็นประดุจสายทานทิพย์ไหลหลั่งไปทั่วสารทิศ
อันดับแรก ขอน้อมส่งบุญกุศลนี้ถึงแด่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร อยู่ในภพภูมิใด ท่านเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน เบียดเบียนท่านมา ตั้งแต่อดีตชาติอันไกลโพ้น จนถึงวินาทีปัจจุบัน ไม่ว่าจะด้วยกายที่เคยทำร้าย ด้วยวาจาที่เคยสาปแช่งนินทา หรือด้วยใจที่เคยคิดพยาบาท อาฆาตมาตร้าย โดยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี หรือด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ข้าพเจ้ายอมรับผิดทุกประการณบัดนี้ ขอให้บุญจากการฟังธรรมอันบริสุทธิ์นี้ จงเป็นเครื่องบรรณาการอันเลิศ นำพาทิพย์สมบัติ ทิพย์วิมาน หรือความสุขอันเป็นทิพย์ไปมอบแด่ท่าน ขอให้กระแสแห่งธรรม ช่วยดับไฟแค้นเคืองโกรธ ที่เผาไหม้ใจท่านอยู่ ให้มอดดับลง ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมต่อท่าน และขอให้ท่านได้โปรดเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ให้เราทั้งหลายเป็นอิสระต่อกัน เลิกจองเวรซึ่งกันและกันนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ให้เราต่างคนต่างไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน อันดับสอง ขอน้อมส่งบุญกุศลนี้ แผ่ไพศาลไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย และภูตผีปีศาจ สัมภเวสี ดวงวิญญาณเร่ร่อน ที่ยังตกทุกข์ได้ยาก อดอยาก หิวโหย ร้อนรน หรือถูกจองจำอยู่ในอบายภูมิ ข้าพเจ้าเข้าใจถึงความทุกข์ทรมานของพวกท่าน ขอแบ่งปันผลบุญแห่งปัญญานี้ เปรียบเสมือนอาหารทิพย์ น้ำทิพย์ เสื้อผ้าอาภรณ์ทิพย์ ให้ตกถึงมือพวกท่านโดยพลัน ขอให้ผลบุญนี้ช่วยปลดปล่อยพันธนาการ ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดร้อนรุ่ม ช่วยให้ท่านได้เห็นแสงสว่างแห่งธรรม และมีแรงกำลังที่จะนำพาตนเองไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่สูงขึ้น จงอนุโมทนาบุญเถิด จงพ้นทุกข์เถิด อันดับสาม ขอน้อมถวายกุศลผลบุญนี้แด่ พระเทวดาอารักษ์ เทพเทวา นางฟ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ตลอดจนพระยานาคราช พญาครุฑ กลทัน กุมพัน และท้าวโลกบาลทั้งสี่ ผู้สถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นฟ้า อยู่ตามป่าเขาลำเนาไพร หรือดูแลรักษาเคหสถานบ้านเรือนและตัวของข้าพเจ้า ขออัญเชิญท่านมาร่วมอนุโมทนาในธรรมทานนี้ บุญใดที่ข้าพเจ้ามี ขอให้ท่านจงมีส่วนแห่งบุญนั้น เพื่อเพิ่มพูนทิพยอำนาจของท่าน และขอให้ท่านจงเป็นสักขีพยานในการสร้างความดีของข้าพเจ้า โปรดเมตตาคุ้มครอง เปิดทางสว่างในการดำเนินชีวิต ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และดลใจให้ข้าพเจ้ามีสติมั่นคงในการสร้างกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไป อันดับสี่ ด้วยความเคารพศรัทธา ข้าพเจ้าขอแผ่กุศลนี้เจาะจงแด่พระแม่ธรณี พระผู้รองรับความทุกข์และความดีของโลกมาเนิ่นนาน แม่ผู้เป็นพยานในทุกย่างก้าวของลูก ขอให้บุญจากจิตที่สงบเย็นของลูกในคืนนี้ ไหลลงสู่พื้นธรณี ให้แม่พระธรณีได้รับความชุ่มชื้นเบิกบาน และช่วยเป็นสื่อกลางนำส่งบุญนี้ให้กระจายไปทั่วแผ่นดินแผ่นน้ำ ถึงแก่สรรพชีวิตที่อาศัยอยู่บนผืนโลกนี้โดยทั่วกัน และสุดท้าย ข้าพเจ้าระลึกถึงมิตรสหาย เพื่อนมิตรชิด ผู้ที่เคยร่วมทำกรรมทำเข็ญ หรือร่วมทำบาปกรรมกันมาในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติ เราต่างคนต่างหลงทาง เคยชักชวนกันไปในทางที่ผิด เพราะความโมหะ บัดนี้ ข้าพเจ้าได้พบแสงสว่างแล้ว ขอส่งแสงสว่างนี้ถึงเพื่อนเหล่านั้น หากท่านใดที่ยังมีความทุกข์ ยังหลงทาง ขอให้บุญนี้ไปสะกิดใจ ให้ท่านเกิดดวงตาเห็นธรรม ให้ท่านได้มีโอกาสกลับตัวกลับใจ และพ้นจากวงจรอุบาทแห่งความเสื่อม หากท่านใดมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ขออโหสิกรรมต่อกันในสิ่งที่เคยพากันทำผิด และขอให้เราทั้งหลายต่างคนต่างแยกย้ายไปสร้างบารมีของตน เพื่อมุ่งสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัย จงดลบันดาลให้กุศลเจตนานี้สัมฤทธิ์ผลเป็นพละปัจจัย ให้ข้าพเจ้าและท่านทั้งหลายที่ได้เอ่ยนามมา จงเป็นผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรม มีความคล่องตัวในทางโลก มีความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม หลุดพ้นจากบ่วงกรรม หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดให้เป็นทุกข์อีกเลย ท่านสาธุชนผู้ใฝ่ธรรม เมื่อท่านได้ตั้งจิตแผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลออกไปเช่นนี้แล้ว จงสังเกตดูที่หัวใจของตนเองในขณะนี้เถิด มันเบาลงใช่หรือไม่ มันโล่งขึ้นใช่หรือไม่ นี่คือเครื่องยืนยันว่า บุญได้เกิดขึ้นแล้ว และบุญได้เดินทางไปแล้ว จิตที่ไม่มีความอาฆาต จิตที่ปรารถนาดีต่อผู้อื่น ย่อมเป็นจิตที่มีพลังมหาศาล นับจากนี้เมื่อตื่นลืมตาขึ้นมา หรือใช้ชีวิตในวันรุ่งขึ้น ขอให้ท่านระลึกอยู่เสมอถึงสภาวะใจในขณะนี้ สภาวะที่สะอาด สว่าง สงบ อย่ารีบกลับไปรับเอาความขุ่นมัวเข้ามา ให้มีสติเป็นรั้วกั้นกิเลส การไถ่บาปที่ดีที่สุด ไม่ใช่การร้องขอให้ใครช่วย แต่คือการหยุดทำบาปใหม่ ตามคำสอนที่ว่า สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง
กุสลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทปนัง การทำจิตของตนให้ผ่องใส ขอธรรมะอันเป็นสัจธรรมความจริง จงคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ขอความสวัสดีมีชัย ความสุขสงบร่มเย็น และปัญญาญาณจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตราบชั่วกาลนานเทอญ